ไอยรา มอเตอร์ CHANNEL สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งเช่นเคยนะคะ กับแอมมี่และน้องทีมนะคะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะ จะมารีวิวนะคะ VOLVO FH นะคะ 440 แรงม้านะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ I-SHIFT นะคะ จดทะเบียนนะคะในปี 2558 นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 2,150,000 บาทนะคะ ผ่อนต่องวดนะคะอยู่ที่ 50,802 บาท 60 งวด หรือว่า 5 ปีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพามารีวิวข้างหน้าก่อนเลยนะคะ
มารีวิว
ข้างหน้านะคะ ข้างหน้าตรงนี้นะคะ ไฟหน้าไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ข้างหน้านะคะ ทั้ง 3 หลอดเลยนะคะ ส่วนหน้ากระจังนะคะจะเป็นหกเหลี่ยมนะคะ รูปรังผึ้งนะคะ แล้วก็ข้างในนะคะจะมีตะข่ายดักจับแมลงให้นะคะ ทุกช่องเลยนะคะ ตัวนี้นะคะบันไดทางขึ้นนะคะ จะเป็น 2 ขั้นนะคะ เพื่อขึ้นไปทำความสะอาดนะคะ หัวสูงจะมี 2 ขั้นนะคะ ส่วนหัวเตี้ยนะคะ จะมีแค่ขั้นเดียวนะคะ ตัวบันไดนะคะสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 120 กิโลกรัมนะคะ อันนี้นะคะเหยียบขึ้นไปนะคะ แล้วก็มือจับนะคะ ขึ้นไปทำความสะอาดนะคะ โลโก้ VOLVO นะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างบนนะคะ จะสูงหน่อยนะคะ ตัวนี้มันเป็นหัวสูงเนาะ แล้วก็สัญลักษณ์ VOLVO นะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ พามาดูยางนะคะ ยางนะคะจะเป็นยางหน้านะคะ จะเป็นยางนะคะ ขนาด 295/80 R 22.5 นะคะ เป็นยางเรเดียนนะคะ สภาพนะคะ 70% นะคะ ส่วนตัวน็อตนะคะ จะเป็นแบบ 10 น็อตนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ยางเป็นมิชลินนะคะ ข้างหน้า ส่วนยางหลังนะคะ ก็เป็นมิชลินเหมือนกันนะคะ ขนาดยางก็เท่ากันกับข้างหน้านะคะ 295/80 R 22.5 นะคะ เป็นเรเดียนนะคะ ตัวนี้ยางหลังนะคะ สภาพนะคะใช้งานได้ 80% นะคะ ยังใหม่อยู่เลยน้ำมันนะคะถังน้ำมันจะเป็นขนาด
ส่วนถังนะคะ ทั้ง 8
800 ลิตรนะคะ จุดน้ำมันได้ 800 ลิตรนะคะ เป็นน้ำมันดีเซลนะคะ
ส่วน
มารีวิวด้านหลังนะคะ ไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะยังแน่นอยู่เลยนะคะ เป็นตัวนี้นะคะจะเป็น 1 เพลานะคะ ยกล้อได้นะคะ เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ I-SHIFT นะคะ เป็นแบบถุงลมนะคะ มีถุงลมทั้งหมด 8 คู่นะคะ 8 ตัวนะคะ ตัวนี้นะคะคัสซีนะคะ แน่นมากเลยนะคะ คัสซีแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวให้ดูช่องล่างนะคะ ใกล้ๆนะคะ คันนี้ยกล้อได้นะคะ บังโคลนนะคะ เก็บให้ใหม่นะคะ แผ่นยางข้างหลังนะคะ เป็น VOLVO แท้นะคะ แบตเตอรี่นะคะเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ2ก้อนนะคะ ตัวนี้แบตเตอรี่จะเป็นขนาด 180 แอมป์นะคะ ตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ การใช้งานแบตเตอรี่ของ Volvo นะคะ ตัวนี้นะคะต้องเปิดปิดบล็อกแป๊กตรงนี้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานเกิน 3 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ แนะนำให้ปิดบล็อกแป๊กนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้ามันอยู่ข้างบนอย่างนี้นะคะ คือปิดไว้นะคะ แต่ถ้าเราจะไปสตาร์ทเครื่องใช้งานนะคะ ตัวนี้นะคะก็ให้บิดลงนี้ลงนะคะ แล้วก็ใช้งานเครื่องได้เลยนะคะ กันไฟมาลงกล่องนะคะ ส่วนโลโก้นะคะที่ทำให้เรารู้ว่ารถรุ่นนี้นะคะเป็น FH 440 นะคะ มันจะมีติดไว้ตรงนี้เลยนะคะว่า 440 นะคะ ตัวนี้เป็น 440 แรงม้านะคะ เดี๋ยวจะรีวิวข้างในห้องโดยสารให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีที่เก็บอะไหล่นะคะ อยู่ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ข้างในกว้างมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะบันไดทางขึ้นนะคะ 3 ขั้นนะคะ แต่ว่าเปิดตรงนี้จะพามารีวิวนะคะ ห้องเก็บของข้างในนะคะ ตรงนี้นะคะที่อยู่ตรงประตู 440 ตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะบันไดทางขึ้นนะคะ จะเป็น 3 ขั้นนะคะ คือเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กนะคะ ต้องปีนขึ้นมาเปิดนะคะ เปิดตรงนี้นะคะดัน2ครั้งนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นเลยนะคะ ข้างในกว้างมากนะคะ ข้างในจะกว้างกว่า FM นะคะ FH นะคะ เก็บของนะคะ คนก็เข้าไปนอนได้ค่ะ ดูนะคะ ข้างในห้องเก็บของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะจะมีห้องเก็บของอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตรงทั้งคนขับและก็คนนั่งนะคะ เปิดเหมือนกันเลยนะคะ ดึงตรงนี้นะคะ ให้มันมีเสียงนะคะ แล้วก็ดันขึ้นนะคะ ข้างในกว้างนะคะ นะคะ ข้างในห้องโดยสารฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้นะคะ เปิดประตูเข้ามานะคะ จะเจอบันไดทางขึ้นนะคะ 3 ขั้นนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีถังดับเพลิงนะคะ วางอยู่ตรงนี้นะคะ เอาไว้ใช้ฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นรีโมทยกเพลานะคะ เก็บง่ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กนะคะ เอาแปะไว้ตรงนี้เลยนะคะ มันจะติดได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ยกขึ้นยกลงนะคะ ตรงนี้นะคะลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมข้างในกันเลยนะคะ รีวิวข้างในนะคะของ FH นะคะ 440 นะคะ ตัวนี้นะคะพูดกันไปแล้วเนาะว่าฝั่งคนนี้นะคะ ก็จะมีนะคะเป็นสลูปนะคะ เอาไว้เป็น ประตูฉุกเฉินนะคะ ตัวนี้นะคะ คือเครื่องมือนะคะที่เอาไว้ใช้กับประตูฉุกเฉินนะคะ ตัวนี้ส่วนเบาะนะคะจะเป็นเบาะลมนะคะ ปรับน้ำหนักได้ตามตัวของเรานะคะ ถ้าลุกขึ้นมันก็เด้งขึ้นนะคะ เราไม่ต้องใช้มือปรับเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ คอนโซลแผงคอนโซลนะคะ ไฟนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะ ใช้ไม่ยากนะคะทำความเข้าใจนะคะ ประมาณวันหนึ่งนะคะ ก็รู้เรื่องนะคะ ตัวนี้นะคะพวงมาลัยนะคะ เบามากนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆก็ขับได้นะคะ ตัวนี้นะคะเราอยู่บนหัวสูงนะคะ เราจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่กว้างไกลนะคะ มองเห็นได้เยอะนะคะ เรามาดูนะคะตรงแผงคอนโซลนะคะ ตัวนี้นะคะจะไม่มีคันเกียร์ด้านข้างนะคะ เหมือนคันอื่นนะคะ ตัวนี้นะคะ แผงควบคุมนะคะ จะอยู่ข้างหน้าหมดเลยตรงแผงคอนโซลนะคะ เป็นจะเป็นถอยหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ หมดเลยนะคะ พวกเบรกจะอยู่ข้างหน้าหมดเลยนะคะ ปรับแอร์นะคะ อยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ มาดูนะคะความสะดวกสบายนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะของ Volvo FH คันนี้นะคะ ตัว ผ้าม่านนะคะสามารถปิดได้แบบ 360 องศาเลยนะคะ เหมือนเราไปนอนอยู่ที่โรงแรมเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะรูดให้ดูเลยนะคะ รูดมาเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ รูดเข้ามาหากันนะคะ อันนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็รูดมานะคะมองข้างของหัวสูงกันนะคะ
กระจก
ตัวนี้นะคะปรับได้นะคะเป็นไฟฟ้านะคะ อันนี้นะคะมองเห็นได้ไกลมากเลยนะคะ มองเห็นรอบทิศทางเลยนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวานะคะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าขับหัวสูงนะคะ ยังไงก็ปลอดภัยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นรีวิวรอบคันนะคะ แบบ 360 องศานะคะ Volvo FH คันนี้นะคะ เก็บสีเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นสมรรถนะในการขับเคลื่อนนะคะของ FH นะคะ 4.0 แรงม้าคันนี้นะคะ เหมาะสำหรับนะคะทางเรียบทางชันทางลาดนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ บรรทุกของหนักก็ได้แบบเหลือเฟือเลยนะคะ ทางเต็นท์เรานะคะ ขายรถนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมหัวเดิมนะคะ ไม่ได้ดัดแปลงมานะคะ เครื่องแน่นมากเลยนะคะ เครื่องแรงนะคะ เบรกดีค่ะ นะคะท่านใดนะคะที่อยากจะมีรถคันแรกนะคะ หรือว่าอยากจะเพิ่มรถนะคะในกิจการของท่านนะคะ ก็สามารถมาปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ของทางเต็นท์เรานะคะ มีไฟแนนซ์รองรับหลายไฟแนนซ์นะคะ ของเรานะคะ มีรับประกันหลังการขายให้นะคะ 30 วันหลังรับรถนะคะ หรือว่า 1 เดือนนะคะ จะเป็นในส่วนของเรื่อง เครื่องเกียร์นะคะ ที่ไม่เกี่ยวกับภายนอกนะคะ ตัวนี้นะคะรับประกันให้ 30 วันหรือว่า 1 เดือนนะคะ ทางเต็นท์ของเรานะคะ จะมีทั้งหมดทั้ง 2 สาขานะคะ สาขาที่ 1 นะคะ อยู่อำเภอจอมพระนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ส่วนสาขาที่ 2 นะคะ อยู่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะคะ อยู่ถนนเส้น 331 นะคะบายพาสนะคะ ตรงข้ามวัดเขาตะแบกนะคะ มาไม่ยากเลยนะคะ ถ้าใครมาไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะคะ ให้ติดต่อมาสอบถามเส้นทางได้นะคะวันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่ถูกใจคลิปนี้นะคะ
ก่อนจากกัน
ก็อยากจะฝากให้ทุกท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ให้กับช่องไอยรามอเตอร์ CHANNEL ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปหน้าและคลิปถัดๆไปนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ให้ติดต่อมานะคะ เป็นเบอร์ของแอมและทีมนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย